YouTube คนบ้านนอก
ดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะมา ถักรังครืนให้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับผม อันดับแรกก็พี่น้องก็ ตัดเอ็นมานะครับผม ตัดมา5 เมตรนะครับพี่น้องครับ ตัด5 เมตรเลยพี่น้องเด้อ นะครับผม5 เมตรแล้วก็มาพับครึ่งนะครับผมนะครับ จับปลายแล้วก็นะครับผม จับปลายแล้วก็รูดแบบนี้นะครับ ถ้ารูดมาแล้วก็จะได้ครึ่งพอดีเลยครับ ถ้ามันได้ครึ่งแล้วก็ แบบนี้เลยพี่น้องนะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับผม นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ แล้วแต่นะครับผมพี่น้องจะเอากี่รอบก็ได้2 รอบก็ได้รอบเดียวก็ได้ นะครับผมจะเห็ด2 รอบนะครับ แล้วก็ รอบเดียวก็น่าจะได้นะ เอารอบเดียวก็ได้นะ พับลงมาแบบนี้นะครับ เมื่อมันเป็นแบบนี้ เราก็เอาสายข้างหน้านี้ครับ เข้ามาแบบนี้นะครับผม เข้ามาแบบนี้ ก็รูดลงไป นี่ก็ ประมาณนี้ครับ นะครับผม เดี๋ยวเราก็เอา เส้น ข้างล่างนะครับผม แบบนี้ครับ เส้นนี้มันอยู่ข้างล่างนะครับผม เอาขึ้นมานะครับผม แล้วก็ นะครับ ซุกข้างบนแบบนี้นะครับผม แล้วก็ แบบนี้นะครับแล้วก็ดึงมาข้างขวาของเรานะครับ ดึงมาข้างขวานะครับผมพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้อง เพราะว่ามันจะมีลายอีกลายหนึ่งครับผม ดูลายมัน นี่ เพราะว่ามัน จะงอมาแบบนี้นะครับผม นี่ครับ มันจะเป็นร่องอยู่แล้วเอาข้างที่มันเป็นร่องเนี่ยครับพี่น้อง เอาข้างที่มันเป็นร่อง หันเข้าหาตัวเองนะครับผม แล้วก็เอาอีกเส้นเนี่ยครับเส้นไอ้ที่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับผม เอาขึ้นมาแบบนี้นะครับนะครับ เส้นที่มันอยู่ข้างหน้าเอาขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ ลงไปข้างบนแบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ นะครับผม แล้วก็ดึงมาข้างขวา นะครับผม ซุกดูข้างซ้ายมาข้างขวาซุกดูข้างขวาไปข้างซ้ายเนี่ยพี่น้องนะ นี่ครับมันก็จะได้แบบนี้นะครับผม นะครับ แล้วก็เอาเส้นข้างล่างนี้ขึ้นมาอีกเหมือนเดิมครับ นะครับผม ซุกลงไป แล้วก็เอาปลายเอ็นขึ้นมา แล้วก็ไปข้างซ้ายนะครับผม นะครับผมนะครับ แบบนี้นะครับผม นะครับ แล้วมันก็จะเป็นร่อง นะครับผม เหมือนเดิมครับถักไปเรื่อยๆครับผมแบบนี้ครับ จนกว่า เอ็นของเราจะหมดนะครับพี่น้อง นะครับคลิปนี้ก็ ยาวหน่อยแน่พี่น้อง เพราะถ้าไม่ยาวก็เดี๋ยวพี่น้อง จะไม่เข้าใจอีกนะครับผม นี่ครับถักไปแบบนี้เรื่อยๆครับผม มันจะเป็นแบบนี้แล้วก็เอาเส้นข้างนี่ครับ เส้นข้างซ้าย มาดูข้างขวา แล้วก็ไปข้างซ้ายแบบนี้ครับ นี่ครับ แต่ถ้าเราทำ แบบนี้นะครับพี่น้อง มัน รูของมันไม่เท่ากันมันถึงเราทำเสร็จแล้วก็ถ้าเรายังไม่ขึ้น ขอบรังนะครับ มันยังปรับได้นะครับผมไหลได้นะครับพี่น้อง ก่อนเราจะขึ้นปรับให้มันได้ ความสวยงามนะครับผม นะครับ นี่ครับถักไปเรื่อยๆครับผม นะครับ ต้องตัดออกมา5 เม็ดเนอะพี่น้องนะ นะครับผม นะครับ ไขว้กันไปแบบนี้เรื่อยๆครับ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถักไปเรื่อยๆก่อนนะพี่น้องนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมจนกว่าจะได้ยาวๆนะครับพี่น้องครับ นะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ถ้าให้มันถักง่ายขึ้นก็ต้อง เนี่ยครับใช้ตะปูตอกแบบนี้นะครับผมแล้วก็เกาะไว้นะครับผมพอดีผมไม่ได้เกาะที่ตะปูผมเกาะที่เอาเส้นลวดมาเกี่ยวอีกทีนะครับพี่น้องครับ นะครับ ก็ พอใช้ได้ครับผมไม่สวยไม่งามครับผม แต่พอใช้ได้นะครับผม นะครับ เราก็ถักไปเรื่อยๆนะครับผม ให้ดูกันนะครับ นี่ครับผม นะครับ บ่วง เราจัดได้นะครับผม ครับผมชอบประมาณไหนนะครับผม นะครับ เหมือนผมถักผิดเส้นนี่ครับเมื่อกี้ผมหยุดไปที เหมือนผมถักผิดเส้นนะครับผมแป๊บนึงครับ ว่าแล้วพี่น้อง นี่ครับ เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ค่อยถนัดนะครับผม ทำกับกล้องครับผม ไม่ถนัดเลยพี่น้องเอ้ย ดึงซ้ายไปขวา ดึงขวาไปซ้ายแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ปรับได้นะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมขอกล้องไว้ด้านข้างดีกว่าครับพี่น้อง ทำไม่ค่อยถนัดเลย เห็นหรือเปล่าเนาะ ครับผม ต้องกดไปนะครับพี่น้อง ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะรูดไปครับผม นะครับ ถ้าเราทำไปทำไปแล้ว ไอ้มันไม่เท่ากันเราก็รูดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันเท่ากันเองครับพี่น้อง นะครับ นะครับ ดูคลิปกันไปยาวๆพี่น้อง ดูให้เข้าใจนะครับ ถ้าไม่อยากเสียตังค์แพงก็นะครับผม ทำได้ก็ทำเองนะครับผม นี่ผมใช้เอ็น เอ็นเบอร์เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะครับผม นี่ประมาณ คงจะ90ถ้าไม่100ก็90นะครับผม พอดีเขาแถมมานะครับผมทางร้านแถมมา ผมซื้อ N 120มาครับ ร้านมันแถมมาให้นะครับผม ผมก็เอามาถักเป็นลังนะครับ ก็ใช้ได้นะครับผม ผมก็ใช้แบบนี้นะครับผม ก็เราไม่ได้ทำขายทำอะไรก็ ทำมันพอใช้ได้นะครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ถ้าเราถักเสร็จไปแล้วมันจะงอครับผม ตัดเอ็น5 เมตรนะพี่น้องนะ5 เมตร ตระเม็ดวัดเลยพี่น้อง5 เมตรนะ กันลืมนะ เสียดายเอ็นนะครับถ้าตัดผิดพลาดไปนะครับผม นี่ครับทีนี้เราก็เก็บนะครับผม เก็บปลายด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นเปล่าเนาะ นี่ครับผม หากล้องไม่เจอพี่น้องนะนี่เก็บแล้วครับผมได้ประมาณนี้นะครับ ม้วนก็ได้ครับ นี่ อีกรอบก็ดีพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเราถักลังแล้วนะครับผมแล้วก็ เอาไปผูกติดลังครับผม ถ้าใส่ลังของมันนะครับ ทำให้มัน ให้รูของมันเท่ากันนะครับ ปรับแต่งได้ครับผมพี่น้อง เอารูใหญ่มาหารูเล็กครับผม ครับ นี่ครับมันจะงอแบบนี้ครับ มันจะม้วนนะครับผม ครับถ้าเราทำเสร็จแล้วมันก็จะม้วนแบบนี้ แต่ ถ้าตอนเราถักเราก็ต้องใช้ แบบเกาะไว้นะครับผมนะครับ ไม่รู้ว่าสวยไม่สวยนะครับ แต่ผมทำใช้เองใช้ได้ครับผม นะครับ แต่ถ้าเราขึ้นลังก็มันก็จะสวยกว่าครับ นะครับพี่น้องครับ ยังไงก็ เบิ่งเอาเองดูเอาเองครับผม นะครับ เวลาเราขึ้นลังนะครับผมต้องดึงให้มันตึงแบบนี้นะครับ ต้องให้มันตึงนะครับผม ถ้ามันไม่ตึงเดี๋ยวรูของมันก็จะใหญ่ๆเล็กๆนะครับผมมันจะไม่เท่ากันถ้าเราดึงให้มันตึง รูไหนมันไม่เท่ากันเราก็อัน นะครับ ทำให้มันเท่ากันนะครับไหลหานะครับผม นะครับ นะครับผม นะครับมีเสียงรบกวนหน่อยครับผม นี่นะครับ แต่ถ้าเราดึงให้มันอันนี้ก็ประมาณนี้ครับ รูของ นี่ครับประมาณนิ้วก้อยเนี่ยครับผม นะครับ นะครับ นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเข้ามารับชมคลิปนะครับผมอยากให้ทำอะไรก็ยังไงก็ เมนใต้ คลิปก็ได้นะครับผม เมนไว้ในคลิปก็ได้นะครับผมเดี๋ยว ก็ว่างๆก็มีเวลาก็จะทำให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ นะครับผม ยังไงก็ ทักไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับผม นะครับ มาทำแบบไหนยังไงนะครับผมยังไงก็จะหามาผักพี่ผักน้องนะครับเนอะพี่น้องเด้อ นะครับผมเจอกันตอนขึ้นลังนะครับผมนะครับ เจอกันคลิปตอนขึ้นลังเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปเพียงสำนี้ก่อนนะครับผมนะครับสวัสดีครับ กดติดตามไว้นะครับผมเจอคลิปต่อๆไปครับผมลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube คนบ้านนอกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ